มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเธอโพสต์บอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเธอใน Facebook นะฮะบอกว่าตลอดกว่า 4 ปีที่ผ่านมานั้นทั้งตัวเธอเองทั้งครอบครัวเธอสมาชิกในครอบครัวทุกคนเนี่ยเหมือนตกนรก คือสภาพจิตใจดิ่งสภาพร่างกายของลูกเนี่ยก็แย่หลังจากที่ต้องประสบอุบัติเหตุก็คือมีรถทัวร์เนี่ยมาชนรถตู้ซึ่งวันนั้น ในรถมีทั้งหมด5ชีวิตและก็เสียชีวิตไป1นะครับส่วนที่เหลือนั้นได้รับบาดเจ็บ และในจำนวนผู้ได้รับบาดเจ็บนั้นก็มีลูกน้อยของเธอ ซึ่งต้องเป็นผู้พิการไปตลอดชีวิตเนี่ยนะฮะ โดยมีผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งฮะ เธอบอกว่าเนี่ยขอความช่วยเหลือฮะเนื่องจากว่าหลังจากเกิดเรื่องนาน4ปีกว่า ปรากฏว่าทางเจ้าของรถทัวร์คันดังกล่าวฮะ พยายามที่จะยกย้ายทรัพย์สินเนี่ยหนีการบังคับคดีนะครับ คือเรื่องของการฟ้องร้องให้รับผิดชอบต่างๆเนี่ยก็ดำเนินการในชั้นศาลนะคุณผู้ชมฮะแต่ปรากฏว่าเนี่ย ทางลูกหนี้เนี่ยนะครับ พยายามที่จะโยกทรัพย์หนีจนเธอไม่สามารถที่จะเรียกร้องอะไรได้เลยนะครับ เธอก็เล่าให้ฟังนะครับ คุณณภัสวรรณเนี่ยบอกว่า กรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีรถทัวร์มาชนท้ายรถตู้ทำให้ครอบครัวที่นั่งมาในรถตู้ทั้งหมด5คนนั้น พิการนอนติดเตียง1เสียชีวิต1นะฮะ เหตุการณ์เนี่ยเกิดวันที่19มกราคมปี 2563 ช่วงเวลาเกือบ2ทุ่มทางครอบครัวได้ประสบอุบัติเหตุวันนั้นสามีเป็นคนขับรถตู้ขับเลนขวาสุด บริเวณช่องทางด่วนถนนรัตนาธิเบศร์นนทบุรีจากนั้นได้มีรถทัวร์คันหนึ่งมาจากช่องซ้ายสุดจะกลับรถและได้พุ่งชนทางด้านฝั่งซ้ายของรถตู้ นะฮะอันนี้มีภาพจาก กล้องหน้ารถที่บันทึกภาพเหตุการณ์นะครับ ซึ่ง รถทัวร์เนี่ยได้ชนทางฝั่งซ้ายของรถตู้เนี่ยรถตู้คันนี้เป็นรถตู้ของผู้เสียหายนะครับ ปรากฏว่ามีคนที่เจ็บหนัก4คนก็คือ พ่อสามีแล้วก็ตัวเธอแล้วก็ลูกชายคนเล็กแล้วก็มีลูกสาวคนโตนะครับ จากนั้นพ่อสามีรักษาตัวได้ไม่นานก็เสียชีวิต ส่วนลูกชายคนเล็กนั้นชีวิตเปลี่ยนเลยฮะไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับ คือยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยคุณผู้ชมฮะแต่ปรากฏว่านะครับ กลายเป็นผู้พิการนะ ตัวเธอเองก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับโดยสามีเป็นโจทก์ที่1น้องสาวสามีเป็นโจทก์ที่2ตัวเธอเป็นโจทก์ที่3ลูกสาวเป็นโจทก์ที่4ลูกชายเป็นโจทก์ที่5ส่วนตัวจำเลยก็มีคนขับรถเป็นจำเลยที่1แล้วก็มีห้างหุ้นส่วนจำกัดเป็นจำเลยที่2แล้วก็มีตัวภรรยาของเจ้าของรถเนี่ยเป็นจำเลยที่3เนื่องจากสามีของเจ้าของรถเนี่ยเป็น หุ้นส่วนจำกัดความรับผิดชอบก็เลยไม่ถูกฟ้อง มีบริษัทประกันเป็นจำเลยที่4นะฮะที่ผ่านมาจำเลยที่1ถึง3ไม่เคยมาศาลเลยให้ทนายเป็นคนดำเนินการทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ ตัวเธอกับสามีเองก็พยายามที่จะทำการสืบทรัพย์มาโดยตลอดคือวันสืบพยานเนี่ยศาลแพ่งก็นัดไกล่เกลี่ยทนายเขาขอลดยอดหนี้เธอก็บอกก็ลดให้แต่เหมือนเจ็บฟรีศาลก็ทำสัญญายอมนะฮะแล้วก็ ภายหลังเนี่ยพอมีการตกลงกันแล้วเนี่ยก็ผิดนัดชำระหนี้ตั้งแต่งวดแรกไม่ยอมจ่ายเลยเงียบหายไปเลยนะครับ แล้วก็ตอนหลังเนี่ยก็มีความพยายามที่จะโยกเอาทรัพย์สินหนีด้วยนะครับนี่นะครับ คือทางผู้เสียหายเนี่ยฟ้องร้องให้คู่กรณีจ่ายเงินมา8ล้านนะ ต่อมามีคำสั่งศาลอุทธรณ์ที่จังหวัดนนทบุรีเมื่อวันที่14 กุมภาพันธ์ 67 ให้คู่กรณีชำระเงินโจทก์ที่5คือลูกชายที่พิการจำนวน6,200,000จำเลยก็ผิดนัดชำระหนี้ตั้งแต่งวดแรกไม่จ่ายเงียบหายเมื่อผู้เสียหายไปสืบทรัพย์ก็พบที่ดินของฝ่ายชายที่เป็นเจ้าของรถทัวร์ที่ได้มาระหว่างสมรสกับลูกหนี้ฝ่ายหญิงต่อมาพบว่ามีการโอนไปให้บุคคลที่3จากนั้นนะสามีภรรยาที่เป็นเจ้าของรถทัวร์เนี่ยก็มีการหย่ากันประมาณเหมือนกับหย่าหนีหนี้นะฮะ ทางผู้เสียหายจึงมีการฟ้องร้องในคดีการโกงเจ้าหนี้เป็นอีกคดีหนึ่งนะครับ อันนี้ไปฟ้องที่จังหวัดอุบลราชธานีด้วยนะฮะเพราะว่าทรัพย์มันอยู่ที่นั่น ต่อมาศาลที่จังหวัดอุบลราชธานีนัดไกล่เกลี่ยทั้งสองฝ่ายก็มีการทำบันทึกข้อตกลงสัญญาประนีประนอมยอมความโดยระบุให้ลูกหนี้จ่ายรายเดือน ให้กับนะฮะให้กับทางเจ้าหนี้แต่ปรากฏว่าเนี่ยก็เบี้ยวอีกไม่จ่ายอีกนะครับเอาเดี๋ยวลองฟังนะครับทางผู้เสียหายเนี่ยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยนะครับ
เขาไม่เคยติดต่อมามีทางเราที่เป็นคนติดต่อไป
ยังไงคะเงียบหายไปเลย อืม
โทรไปถามเขาว่าขายรถได้แล้วหรือยังแล้วก็ถามเขาว่า
อืม
ขายได้รถแล้วได้แล้วหรือยังเขาบอกว่าเขาก็ยังขายรถไม่ได้ก็เลยบอกเขาว่างั้นให้เราช่วยโพสต์ขายรถไหม คือเราก็อยากได้เงิน
อืมทางนี้ก็คือถาม
ทุกวันมันก็มีค่าใช้จ่ายในฐานะแม่เหมือนกันมันก็ควรจะต้องเห็นใจ ซึ่งกันและกันบ้างก็อยากจะให้ ทยอยจ่ายก็ได้
อืมค่ะ
ค่ะ
รวมๆเดี๋ยวนะคะสรุปแล้วก้อนที่เรียกไปตอนนี้ที่เขาผิด นัดอยู่เนี่ยรวมเท่าไหร่คะรวมทุกยอดเลยอะค่ะ
รวมทุกยอดคำพิพาก
ประมาณ
ทำตามยอม1.4 ล้านใช่ไหม
1,400,000
แล้วก็คำพิพากษาศาลอุทธรณ์
6,200,000
6.2 ล้าน
อืม
รวม
ไม่รวมดอกเบี้ย
รวมดอกเบี้ยรวมธรรมเนียมอะไรก็น่าจะประมาณ8 ล้าน
8 ล้านหรือ8 ล้านเศษๆ
รวมทุกอย่างแล้ว
ใช่ใช่
8 ล้านซึ่งก้อน8
ใช่ค่ะ
ล้านนี้มีจ่ายมาแล้วบ้างเท่าไหร่ไหมคะหรือว่าประกันจ่าย
1,000 บาทครับจ่ายมา1,000 บาท
กับ
นี่นะครับ
เพียงเล็กน้อย
คือตัวของลูกหนี้เนี่ยก็อ้างบอกว่าเนี่ยคือไม่มีเงินแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะขายรถคันดังกล่าวรถทัวร์คันดังกล่าวเนี่ยเอามาใช้หนี้นะแต่สุดท้ายก็ เรียกว่าบ่ายเบี่ยงไปเรื่อยนะครับ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยตั้งแต่เกิดเรื่องมา4 ปีกว่านะฮะ ก็ได้เงินเยียวยาก็เพียงเงินที่ทางบริษัทประกันเนี่ยรับผิดชอบมาให้เนี่ยจำนวน 2 ล้านบาท เนื่องจากว่ามีรถคู่กรณีเนี่ยเขาทำพรบแล้วก็ทำประกันชั้น 3 นะฮะไม่ใช่ชั้น 1 ด้วยนะฮะ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยได้รับจากทางบริษัทประกันมา 2 ล้าน แต่ว่าค่าเสียหายส่วนอื่นๆที่คู่กรณีเนี่ยจะต้องจ่ายเนี่ยยังไม่ได้เลยนะครับ นี่นะฮะ ทีนี้ก็ที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตของครอบครัวนี้เนี่ยก็เปลี่ยนไปเลยฮะนะฮะเนื่องจากว่าเนี่ย คือตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยเธอมีลูกชายคนเล็กเนี่ยอายุตอนนั้นประมาณ1 ขวบนะครับที่ประสบอุบัติเหตุ แล้วนะครับกลายเป็นว่าเนี่ย ลูกชายเธอเนี่ย ร่างกายเนี่ยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปฮะ ตาเนี่ยมองแทบจะไม่เห็นนะครับแล้วก็ต้องเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นนะครับในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ในขณะที่อีกฝ่ายเนี่ยยังมีการเนี่ยอัปเดตข้อมูลทาง Facebook ตลอดไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่พาลูกทัวร์ไปนู่นไปนี่เหมือนใช้ชีวิตอยู่สุขสบายในขณะที่ครอบครัวนี้เนี่ยเหมือนอยู่เหมือนตกนรกทั้งเป็นนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้ลูกชายเธอก็ยังวนเวียนเข้าออกโรงพยาบาลมีค่าใช้จ่ายจิปาถะถังออกซิเจนเครื่องผลิตออกซิเจน ผ้าอ้อมเด็กสำเร็จรูปต้องซื้อทุกเดือนแผ่นรองซับทุกอย่างก็ต้องใช้เงินในขณะที่ลูกหนี้ลอยตัวเหนือปัญหา ผู้เป็นแม่เองก็ร้องไห้เสียน้ำตามานับครั้งไม่ถ้วนที่ลูกชายอาจจะต้องพิการไปตลอดชีวิตและถ้าเกิดพ่อแม่ไม่อยู่แล้วเขาจะใช้ชีวิตอย่างไรต่อไปนะฮะ ตัวผู้เป็นแม่เนี่ยนะครับ เคยมีความคิดว่าไม่อยากจะอยู่ในโลกใบนี้แต่พอมองลูกแล้วก็ยังคิดว่าตัวเองยังตายไม่ได้ลูกยังไม่ได้รับความเป็นธรรม ถ้าตัวเองตายไปแล้วเขาจะอยู่อย่างไรนะฮะอันนี้ที่คุณนภัสวรรณเนี่ยเธอโพสต์เอาไว้นะครับ และตัวเธอเองเนี่ยก็หลังจากเกิดเรื่องเองก็มีโรคทั้งโรคความดันโลหิตสูงทั้งความเครียดความวิตกกังวลสามีก็เป็นโรคนอนไม่หลับลูกสาวก็เป็นโรคสมาธิสั้นต้องพาไปปรึกษาคุณหมอตลอดรับยามากินตลอดนะครับ
ดิฉันเองแล้วก็
ปัจจุบันเนี่ยผ่านมา4 ปีกว่าลูกชายตอนที่เกิดเหตุอายุ1
ลูกชาย เล็กก็
ขวบตอนนี้ก็อายุประมาณ
ที่เห็น
5 ขวบแล้วนะฮะ
ก็บาดแผล
ซึ่ง
แตกตรงบริเวณคิ้วอะค่ะ
ลูกชายเธอเนี่ยช่วงแรกๆตอนเกิดเรื่องเนี่ยคือเป็นผู้ป่วยติดเตียงเลยไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้นะฮะ
กับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
คือ นะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็อยากจะได้ความเป็นธรรมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็ ว่ากันไปที่เรื่องคือในชั้นศาลก็ดำเนินการไปแล้วนะก็ต้องว่ากันในชั้นของการบังคับคดีต่อไปนะครับว่าจะไปตามสืบทรัพย์ไปตามทรัพย์สินอะไรที่พอจะช่วยเหลือ ฝั่งโจทก์ได้บ้างคือฟ้องชนะก็จริงอ่ะ หรือ ไปไกล่เกลี่ยชั้นศาลจนกระทั่งศาลให้ทำสัญญาประนีประนอมยอมความแล้วก็ไปถอนฟ้องเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยลูกหนี้ก็เบี้ยวสัญญาประนีประนอมยอมความอีกนะครับเขาเรียกว่าเบี้ยวซ้ำเบี้ยวซ้อนเนี่ยนะครับแล้วจะทำอย่างไรนี่นะฮะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับ